ท่านต่อไปครับเอ
คุณต้นพิเชษฐ์บอกว่าครั้งล่าสุดลมมาสว่างวาบ ครั้งนี้ออกจากสมาธิเบ็ดเสร็จมาเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมง ปกติไม่เกิน 20-30 นาที แบบนี้คือดีใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่ทำสมาธิได้ นี่ต้องเน้นย้ำนะสำหรับคนที่ทำสมาธิได้ คุณสามารถที่จะคาดหวังหรือว่าสำรวจตรวจสอบคุณภาพของสมาธิจิตได้จากความสว่าง สำหรับคนที่ยังไม่มีความสว่าง ผม ไม่ ได้สนับสนุนให้คุณเนี่ย มาคาดคั้นตัวเองว่าจะต้องเอาความสว่างให้ได้นะนี่พูดถึงคนที่ได้โดยที่เขาไม่ได้มาฝืนมาเค้นอะไรกับตัวเองนะครับอันนี้ฟังดีๆนะ สำหรับท่านที่อยู่กลุ่มแรกๆนะที่บอกว่าลมหายใจมีความสว่างเนี่ย คุณสามารถใช้ความสว่าง เป็นตัว บอกคุณภาพ ของสมาธิได้ สมาธิที่มีความสว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลมหายใจ ที่มันปรากฏสว่างชัดเนี่ย มันเป็นเครื่องหมาย ของการเห็นชัด มันคือนิมิต ที่เป็นคุณ นะนิมิตที่พร้อมจะแสดงความไม่เที่ยง พร้อมจะแสดงความไม่ใช่ตัวเดิมให้คุณเห็นอย่างกระจ่างชัด นี่อย่างบอกเนี่ยกลับมาคำถามบอกว่า ลมมาสว่างวาบเนี่ยอันนี้เข้าใจนะคือช่วงแรกๆเนี่ยมันจะแบบ มาแบบกระปิบกระปอยก่อนสว่างแบบวาบขึ้นมาราวกับว่าฟ้าผ่า หรือว่าราวกับว่าเราเห็น ไอ้แสงสว่างเนี่ยวิ่งไล่ตามลมหายใจเข้ามา ต้อง มีชีวิตที่ ปราศจากนิวรณ์ นะไม่มีอะไรห่อหุ้มให้เกิดความร้อยรัดหรือว่า ยุ่งยากใจยุ่งเหยิงใจเนี่ยนะ มันถึงจะมีความพร้อมที่ความสว่างเนี่ยจะ บ่มเพาะ เข้มข้นขึ้นมา ที่บอกว่าครั้งนี้ออกจากสมาธิเบ็ดเสร็จปาเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมง นะโดยแบบมีความเพลิดเพลินอยู่ในสมาธิ แล้วสามารถ รู้สึกได้ว่าความสว่างเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไขขึ้น ให้แรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ จริงๆอยากอ้างอิงพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าท่านส่งเสริมนะเรื่อง สมาธิแบบที่มีแสงสว่างเนี่ย เพราะอะไรเพราะท่านเห็นประโยชน์นะครับว่า สามารถที่จะทะลุทะลวงเข้ามาเห็นสภาพภายในของร่างกาย ได้แบบหมดจดนะฮะ มาเจริญ ธาตุสี่นะครับเห็นกายใจโดยความเป็นธาตุสี่ เห็นกายโดยความเป็นธาตุสี่เห็นกายใจโดยความเป็นธาตุหกนะฮะ หรือเห็นกายโดยความเป็นอสุภะไม่ได้น่าเอาไม่ได้น่ายินดีนะหรือเห็นสภาพทางกายโดยความเป็นธรรมชาติธรรมดาของมันที่ต้องเน่าเปื่อยผุพังไปมันจะเริ่มต้นเห็นขึ้นมาจากไอ้แสงสว่างนี้แหละ แสงสว่างนี้ไม่ใช่โอภาสที่เป็นสว่างจ้า แบบสปอตไลท์ขึ้นมาเฉยๆนะไอ้โอภาสแบบนั้นเนี่ยมัน ทำให้มักพาคนเนี่ยออกข้างนอก แต่ว่าแสงสว่างที่มาจากภายในเนี่ยที่บอกว่าลมสว่างนะเจ้าสว่างวาบเดียวหรือว่าสว่างคงเส้นคงวาก็ตามอย่างนี้เนี่ยมันพาเราเข้ามาข้างใน นะต้องทำความเข้าใจดีๆให้ชัดๆแยกให้ออกอย่างนี้เลย ถ้าเป็นโอภาสเฉยๆนะสว่างเหมือนสปอตไลท์ส่องหน้าเนี่ย อันนั้นมักจะพาเราออกข้างนอกแต่ถ้าลมหายใจสว่างอย่างนี้เนี่ยมันพาเข้าไปข้างในแน่นอน แล้วคุณจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ลมหายใจที่สว่างเนี่ยมันพาเราไปดูอะไรนะเวลาคุณเห็นเครื่องในตัวเองคุณจะไม่กลัว ไม่เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าขยะแขยงอุ้ยจะอ้วกอะไรแบบนั้นนะ แต่จะเห็นด้วยอุเบกขาเห็นด้วยออกมาจากจุดยืนเหมือนอยู่ในห้องเย็นเหมือนอยู่ในห้องที่สะอาดที่สว่างนะครับแล้วก็เห็นไอ้ นอกหน้าต่างออกไปเนี่ยเต็มไปด้วยไอ้ ความสกปรกเน่าเหม็นเป็นปฏิกูลที่เละเทะยิ่งกว่าส้วมเนี่ยนะ มันก็จะรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่จิตก็อยู่ส่วนหนึ่งกายก็อยู่ส่วนหนึ่งแล้วจิตที่มันเห็นกายเป็นของสกปรก เป็นของโสโครกเนี่ยมันจะแยกตัวออกมาตั้งอยู่เป็นเอกเทศของมันนะตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการมีอานาปานสตินำอสุภกรรมฐานเนี่ย มันดีตรงนี้นะคือว่าเรามี ที่มั่นเป็นชัยภูมินะครับที่เซฟที่รู้สึกว่าสว่างอบอุ่นปลอดภัยนะครับแล้วก็ เราจะไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวกับกาย ในแง่ของการเสพความบันเทิงหรือว่าเสพกามหรืออะไรแบบนั้นนะ ซึ่งเป็นเหตุให้จิตเนี่ยมีความตั้งมั่นเป็นฌานได้ง่าย อันนี้คือจุดประสงค์จริงๆที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสถึงนะครับว่ามีความสว่างไปทำไมนะมีความสุขจากอานาปานสติไปทำไมจะพิจารณากายโดยความเป็นอสุภกรรมฐานไปทำไมนะครับ